อ้าวเบิ่งควายมีสองตัวครับอยู่ข้างๆกันนี่ นี่ราคาควายตัวนี้ แต่ว่ามันอายุหลายนะตัวนี้ติดเขาอย่างหนึ่งมันให้เท่าไหร่หมื่น
ให้หมื่นพัน
หมื่นพันน่ะแต่จะได้หมื่นสอง ตัวแม่ตัวผู้อะ ตัวแม่ตัวผู้ ตัวผู้บ่ โอ้ บางนั้นเท่าไหร่บางนั้นเท่าไหร่
เดี๋ยวหมื่นสองคือกัน
มันก็สูสีกันตัวนี้มันได้ตัวนี้มันได้ขนหลายเนาะเนื้อดีกว่าตัวนั้นมันมันแบบแบบหนึ่งหมื่นสอง เอา
เหลือเท่านี้แหละเหลือสองตัวเลย
เนี่ย ซื้อแล้ว ซื้อแล้วเหรอบ่
บ่ได้ซื้อ ซื้องัวแล้วสองตัว
หมื่นสองเด้อ มาเบอร์มาใส่คนเร็วเพื่อจะลงให้เพิ่มมันได้น้องขายกัน
ศูนย์หกสาม
ผมจะเอาไปแปะหัวคลิปข้างหน้า
เออศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
เจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์ <laughs> จุงนี้ สอง หมื่นสอง สองตัวนะซ้ำๆกันผลย่างให้คุณละ ควายก็เป็นราคาอยู่พี่น้องครับ แต่ว่าทางบ้านก็จะขายเกินนี้ได้แต่ขายเกินนี้มาตลาดมันสิขายบ่ได้
มันมันขายยาก
มันขายยากขายยากว่าที่นี่มันก็ลำบากคนเอามาต้องแก่กลับบ้านอีก
ชาวบ้านว่าแต่งัวขึ้นมันขึ้นยกขึ้นรถเนาะ
ขึ้นแล้วกลับบ้านนี้หมดเลย โอ้ โอ้ยตัวตัวนี้ผมทายแต่บ้านแล้วนี่ บ่ทันได้ขาย นี่ตัวนี้ของพ่อรายเท่าไหร่สินี่ รายปานใด จักบาท ฮะ สี่พันห้า สิขายเท่าไหร่สี่พันหก
ขายกับสี่พันหก
<laughs> โอ้ยเนาะ มีตัวเดียวขอรอเท่านี้ สี่พัน เพิ่นซื้อมาสี่พันห้าเพิ่นสิขายสี่พันหกกันวะ <laughs>
สี่พันกว่าๆก็ขาย
โอ้ตัวแม่เด้อพี่น้อง สีสีอกโลกขึ้น สีโมนอกโลกอ่ะตัวน้อยๆเจ้ามาได้ใส่บ้านนี่ นี่ละอันนี้เป็นเหล้าขาววะนี่ <laughs> ถามมาหูเลยซักซัก เอาสี่พันก็ขายเพิ่นว่า
พันกว่า
สี่พันกว่า
กว่าเท่าไหร่กว่าเก้าร้อย
เออสี่พันกว่า งัวอยู่บ้านไหนล่ะ ฮะ น้องจามทางใด ค้อนกาม มากับไผ ฮะ มานำเพิ่นเนาะ เอา ผมนึกว่ามากับผู้ผู้ใหญ่หนองบ่แม่นบ้านแถวบ้านเดียวกันนี่เนาะ แล้วมาบ่บ่เห็นบ่เห็นเราเลยบ่มา บ่มาดอกมื้อนี้ผู้ใหญ่หนอง เอาเออช่วงนี้บ่เห็นผู้ใหญ่มีแล้วเราเป็นจังได บ่แม่นเรามีอยู่บ่เรามีอยู่บ่หือ ผู้ใหญ่มีแล้วยังมีอยู่บ่ทุกมื้อนี้ ครับ บ่เห็นแล้วเนาะซื้อเราผู้ใหญ่มีแต่ว่าบ่เห็นบ่เห็นมาเทื่อ
มาแล้วมา
ครับ บ่แม่นเราบ่เห็นมาด้นแล้วเด้เนาะแม่นเราพอ
มา นี่ก็มาเดียวกันกับข่อย
นั่นล่ะผู้ใหญ่มี
อายุหลายแล้วเด้
บ่แม่นบ่แม่นเราบ่บ่ม่วนบ่เรื่องใดบ่เห็นเราเป็นเป็นเดือนแล้วใด
มื้อนี้บ่เห็นเรา
เอ้า
บ่มาบ่มาบ่เวลาผม
บันค่อนกาม สี่พัน คือซื้อๆกว่าๆก็สิขายอยู่
เออสี่พันกว่า
มีเบอร์บ่ล่ะบ่มีผมมีเบอร์ไปเอาไปเอาผู้ใด
เบอร์มันนะครับสิทธิ์พุ่นบ่คัดสิทธิ์ตัวเปิดคัดสิทธิ์เออ
คันชิดบ่โอ้ หัวหน้าคันชิดหัวอยู่ครับเอ้าประมาณนี้พี่น้องไทยเบิ่งกันน่ะ ตัวนี้แต่มาแต่บ้านน่ะบ่ทันได้ขายงัวพ่อบ่ ผมเห็นแต่บ้านแล้วต้องยื่นแต่ด้นแล้ว ป้าพี่น้องอันนี้ยังชุบน้อยเด้อพี่น้องบ้านค่อนกาม ขี้หาขายเพิ่นว่า เบิดหลังงัวไปใส่ตอนเฮาว่าเท่นี่ มา มาเบิ่งทั้งมาเบิ่งทั้งโคกว่าเท่นี่ โอ้ได้หลายอยู่เด้อครับ ได้หลายอยู่
ยากาฬสินธุ์มาหาลูกเขตได้ เอออยู่ที่ทำการตลาดนี่ว่ายาเด้อ
แม่สาวตัวนี้
อยู่ที่ทำการตลาดด่วนๆครับ
แม่สาว ขายปานใด เอาเท่าใด
ว่าสิเอาสิบห้าร้อย
สิบห้าร้อย
ก็เพิ่นให้อันแปดร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย
แม่นครับ
อ่าพี่น้องผมบ่เชื่อเลยว่างัวราคาเท่านี้ เบิ่งพี่น้องเด้องัวตัวนี้เด้อ หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทข้างหน้าเขาขายหมื่นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นได้พี่น้อง นี่แสดงว่าชิสายยัง ไปไปอีหลาไปเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรมันติเลย เจ้าบาทเฮ้ยเจ้าบาท เจ้าพันเฮ้ย เจ้าพัน บ่หัวเฮาอีก ตัวนี้หมื่นสิบห้าร้อยเด้อพี่น้อง หมื่นสิบห้าร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทเด้อตัวนี้เจ้าได้ขายแท้เอาเดี๋ยวลงกล้องคอยเนี่ย อ๋อ
ไปเด้อป๋าครับไปเด้อครับ
เอาเอา เออป้าลูกคอกไปเลยเว้ยตัวละประมาณสามสี่พันนะพี่น้องตอนนั้นบ่เกินบ่เกินสี่พันนะตอนนั้น เอาเบิ่งของมันสิได้ขายนี่นะมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทตัวนี้แหละครับพี่น้อง ว่าว่าทางไหนย่างชุ่มบ่
ว่าราศี
ภาษีเด้อ เอา เม็ดสี่สิบได้อยู่เนื้อหนังมังสาเต็มๆอายุประมาณจักปีได้ มันได้ปีบ่
ปีกว่า
ปีกว่าเนาะ เบิ่งขาแล้วเด้อพี่น้องแข้งขาแล้วนะเนื้อเต็มๆเลย เบอร์มาใส่เบอร์มาใส่เร็วเดี๋ยวขายแท้ละ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกเจ็ดสอง
หกเจ็ดสอง
สี่สี่
สี่สี่
แปดห้า
แปดห้า บ้านในจราศีนี่
บ้าน
คุณวาน
อันนี้
บ้านน้ำอ้อม
สามปีครับตำบลสามปี
โอ้ยบ้านสางปีบังจอดมาบ่วันนี้
แต่ว่าบ่บ่ได้เห็น
บ่เห็นมันเนาะตัวนี้สิบ สิบห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อ คำว่าสิบห้าร้อยคือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทพ่อไปเลี้ยงเด้อตัวนี้เด้อ เดี๋ยวขายแท้อะไรจะลงให้เนี่ย สูงเมตรสี่สิบปีกว่าๆ มันได้นี่
เบียร์ เบียร์ มึงว่ามีเลยเชียว
มามาเบิ่งงัว
ขายงัวบ่เบิ่งกูเลย
ตะโตบ่นี่ขายโต
ขายสี่สี่
ดีตัวเนาะเดี๋ยวขายงัวดีก็บ่ได้ขายเอามาเบิ่งมาที่นี่ โอ้ตัวนี้นั่นปกโล อ่านเนื้อบ่อ่านเนื้อบ่ มันม่านบ่ งัวเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวเลี้ยง งัวเลี้ยงงัวเลี้ยงเด้อตัวนี้ เม็ดสี่สิบไปปลายเม็ดสี่สิบห้ากว่า เม็ดสี่สิบห้ากว่า โอ้ เมื่อแพ้กฐินแล้วเว้ย เม็ดสี่สิบห้าแม่สาว ก็นี่คือวุ่นวายโอ้พากฐินกันเนาะ ห้องไว้เท่าไหร่
ห้องไว้หมื่นห้าพันห้า
หมื่นห้าพันห้าเด้องัวเลี้ยงครับพี่น้องครับเนื้อหนังเต็มๆเลย เนื้อเต็มๆเลยแม่สาวปีก็กลัวได้ได้อยู่ดอกปีปีก็กลัวได้อยู่ มาเรียกมาเรียกมาให้ไอ้ศูนย์ มีเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
สองห้าสอง
หนึ่งสองห้าสอง หนึ่งห้าห้าศูนย์ หนึ่งห้าห้าศูนย์ หมื่นห้าพันห้าร้อย
เข้าสูบได้แล้วมันดีแล้วอัดยาทวนก็ตื่นมือไปเลย ได้หอยนครผู้ใส่ ได้หอยเมียยา
ไปหาหนาเบิ่งหันหาสามคนหาหนาเบิ่ง
ไทยเมียเขาเบิ่งเด้อ
บ่ฮู้แล้ว
ญาติเมีย
ไผ เห็นมาซีเมียบ่เดียวนี่ เออ
เออโอ้ยบอกผู้คนเมาเด้อ
ฮะ
บอกผู้คนเมาแท้
บ่ได้เมาแต่ว่าครูไอ้ซื้อ
บอกว่าครูครูเพิ่นนั่น เออครูเพิ่นนั่น ไปหูจักกันมาพี่น้อง ไปไปย่างไป
ไปคนซื้อ ไปเห็นมาเด้อเนี่ยเห็นหาหมอเนี่ยเด้อมันน่ะเด้อ
เห็นเดียวเดียวเดียวจำบ่ได้ เห็นมาแล้วเนี่ยมันแนวสะดอกเห็นแล้วไปเห็นแล้ว
ตัวนี้ไง ดึงมาดึงมา เอา หมื่นหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท มึงตัวเพิ่งมาที่นี่ ไอ้ไอ้ไอ้ย่างที่คุณเอาบ่เห็นมึงอ้าวเพิ่งมาใหม่พี่น้องครับเพิ่งเข้าสนามเนื้อหนัง หมื่นสี่พันห้าร้อยบาท ปีกว่าปีหนึ่งขึ้นมา ลูกนี่น่าจะเป็นสามหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเด้อ ผมเข้าไปข้างในไปพี่น้องมันลมเด้อมันบุมันบุ เบิ่งเนื้อหนังเราไอ้ห่า ห้อยมาแทงกูจะดีเท่านี้ <laughs> เนื้อหนังเต็มๆพี่น้องครับ หมื่นสี่พันห้าร้อยบาท ผมเขากำลังไปได้พี่น้องเพราะว่าขี้ต้มคุณล่ะเป็นมันเป็นดินเหนียวบ่แม่นขี้ต้มเนี่ยเป็นดินเหนียว มันตกมามื้อเช้าตีห้าเขาว่าเต็มบักแห้งเลย หมื่นสี่พันห้าร้อย
มันก็ได้ขึ้นดอกแม่มันถ้าได้ขายอยู่ บ้านมันเจ้าจะผสม
มามามาเอาเบอร์มาใส่เฮาเร็ว
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
หกสองศูนย์ครับ
หกสองศูนย์
สี่สองแปดห้า
สี่สองแปดห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทโทรมาต่อกันเอางัวอยู่สนามเด้อโทรเอาฮอดบ้านครับเพิ่นบ่ได้ขาย ผมไปข้างหลังบ่ได้พี่น้องมันขี้ตมเด้อบอกแค่นี้ก่อน มันตมไหมเฮ้ยนี่ล่ะ ผมว่ามันบ่เละขนาดนี้เด้ เก้าสอเสือ เก้าสอเสือ นี่งัวคอกเป็นแนวนี้ งัวงัวคอกเขานี่ ตัวที่ศูนย์สามตัวขบวนตัวเก้าสอเสือนี่เป็นคอกคอกได้บ่ฮู้ตัวนี้ครับเวลาเบิ่งเบิ่งงัวนี่พี่น้องเด้อ โอ้ยยาวแม่ยาว งัวเลี้ยงของผู้ใดบ่นี่ ใช่แล้วงัวเล็กตัวสองตัวเท่านี้บ่
ขายแล้วครับเหลือตัวนี้
ตัวตัวเดียวตัวกลางไรปานใด
เหลือลูกมัน
ตัวกลางไรปานใด
ตัวนี้บ่
ครับ
หมื่นเก้าพันอ่ะ
หมื่นเก้าพันห้า
ตัวแม่นี่
แม่บ่ ตัวแม่เด้อครับพี่น้องครับ หมื่นเก้าพันห้าแน่นปกงัวเลี้ยงงัวเลี้ยงครับ เดี๋ยวเบิ่งถ่ายก่อน หมื่นเก้าพันห้าร้อย ตัวนี้ขายไปแล้วตัวตัวสีจำปานี่ขายไปแล้วอ้อยสีกระเปือกขายไปแล้ว ตัวนี้มันผู้ใดวะ <coughs> โอ้ยขายไปแล้วห้ามึงเอ้ยพี่นะ สีสีสเปรย์ด้วยเขาขายไปพี่น้องครับผมผมผมถามราคาเด้อ ขายไปแล้วตัวนี้ มา มาเบอร์มาใส่กันเร็ว เอาเลขเลขเลขมาก่อนเร็ว
ศูนย์แปดศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
เจ็ดสามสี่สี่
เจ็ดสามสี่สี่ตัวนั้นขายไปแล้วพี่น้องตัวนั้นขายไปแล้วราศีสไลด์ตัวนี้หมื่นเก้าพันห้า เขาบ่ทันเขาขอกันก็ก็ก็ยังพี่ บักใหญ่ๆนี่ก็ขายเมื่อแล้วนี่บ่ทันเขาคอกนี่ก็แม่นี่ใหญ่ๆนี่ ไปแล้วเว้ย เสียหอย เสียห้าหอย หมื่นสองพันห้า เป็นงัวงัวโค้งจอยเกินงัวโค้งติดเนื้อ
เบิดตัวอย่างตัวเนี้ยส่วน เดี๋ยวไปเฝ้าเคียง เอาไปเหรอได้อยู่หรอบาทนึง
เขาเขาซักหญ้าได้พี่น้องเขาเขา เขาเขาไอ้ซักหญ้าสลบไป มาที่นี่มันขึ้นบ่ได้ที่ละมันเมื่อยไหมเนาะ ตั้มคนแต่บ้านเหรอ
ชั่วโมงแล้วกันชั่วโมงสองชั่วโมงคือครึ่งมื้อแล้วคือ
ตั้มคนได้เมื่อวานเขาเนี่ยเนาะ ตั้มคนเนาะ
ตั้มมังหันเจ้านี่แหล้ว
มื้อเช้านี่บ่
เออ
โอ้
รถอันนี้มาเอาไปล่ะ คนไป
รถรถฉุกเฉินบ่
เออรถฉุกเฉินมา
เดี๋ยวเอางัวขึ้นแล้วมั้งคะเนี่ย
ตั้มคนครับพี่น้องครับนี่ก็ งัวหน่อยเต็มคอก
เดี๋ยวมันถอด เออเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
นี่แหละพี่น้องครับโอ้คันผู้ใด คันผู้ใดรับมันเป็นอาชีพเขาได้อพี่น้องอย่าไปว่ากันเพราะว่าหนึ่งคือ ผมก็ทำงานสายนี่ผมก็ เป็นกลางนะ บางเทื่อผมก็ว่าอยากสิฮอดสิถ่ายได้พี่น้องเห็นแล้วมันก็ บางคนก็มาว่าเป็นหยังคือถ่ายบ่ถ่ายแล้วก็สิได้ฮู้แต่ว่ามันเป็นจังได๋ความยากลำบากของนายฮ้อยแต่ละคนน่ะ อาชีพเขาเนาะ เขาทำงานอาชีพสุจริตน่ะ ครับ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับไปซื้อกันเรียบร้อย
ขายบ่ขายบ่ได้คนเบิ่ง เล่าเป็นจังได๋ล่ะ เอ็กซเรย์อยู่
เป็นจังไดเราเราเป็นจังได
ฮะ
แขนหักเลยบ่
กระดูกมันน่าสิบ่หักก็เล่าล่ะแล้วก็หลุดโบก
บ่ ตัวนี้บ่อีอีแม่ใหญ่นี่บ่ ตัวนี้เพิ่นขายให้ผู้ใด
นี่
เรียบร้อย
เออ
เขาเขียงเลยแถวซั่นน่ะ
สิยังบ่
ยังบ่เนาะโอ้ย
เอาไปหยังอ่ะเอาไป
หัวแต่หูว่างแต่ว่าแต่แต่ควายต่ำนำมาเจองัวต่ำอีก สายๆออกมาก็เริ่ม นี่ก็เนื้อครับเมื่อเด้อพี่น้องครับไป เออถ้ามือมือวัน ช่วงนี้ผมสิพยายามถ่ายถ่ายคลิปลงหลายๆพี่น้องเพราะว่า อ่า ประมาณไปปลายเดือนนี่อาจสิ ขึ้นไปทางพิษโลก ฝนมันแห้งแล้วอาจสิไปอยู่จักอาทิตย์หนึ่งกับลูกก่อนไปขอบคุณหลายครับผม